สวัสดีฮะ
สวัสดีน้ำน้ำมาวันนี้ไปไหนกันจ๊ะ
นี่เราจะไปขับ เอ้ย เราจะไปแข่งขับเสภานะคะ เกียร์ออโต้ ไม่ใช่
<laughs>
เราจะไปแข่งขับเสภานะคะ ที่ แกลง ที่แกลงจังหวัดระยองนะคะเป็นอนุสาวรีย์สุนทรภู่เป็นเวทีกลางอะนะ
ที่ ที่แกลงวัน นี้มันเป็นวันสุนทรภู่ด้วยนะนี่วันนี้วันสุดท้าย
ใช่อยู่ในวันแบบว่าวันของสุนทรภู่อยู่
โอ้โหง่วงมากวันนี้ทุกคน
ตื่นเช้า ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
นี่ตอนนี้ 6 โมงกว่าเนี่ย 6:40
ไม่ได้ไปกัน
ไปกันเลยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานนะครับบ๊ายบาย
นั่น
<laughs> ฝนก็ตกด้วย นี่บรรยากาศนะครับ นี่บรรยากาศการประกวด ขับ เสภาวันนี้โอ้โหเด็กก็เยอะเหมือนกันนะ
อือหือ
โอเค
ก็มาจากทั่วสารทิศแต่กลัวตกน้ำนะ <laughs>
เนี่ยบรรยากาศ
เวทีใหญ่โตมโหฬารเอ้ยมโหฬาร
นี่เวทีสวยมากทุกคน โอ้โหน้ำ
สวยมาก
โอ้
นู่นแล้วด้านนู้นนางเงือก
นี่ ยักษ์
โอ้โห
โอ้นี่ในงานที่เขาจัดกันทุกคืนเนี่ยนะที่เราดูไลฟ์สด
ป้า อุ้ยสวยเนาะ
โอ้ นี่น้องๆมากันเพื่อนๆน้องๆนี่เวทีสวยมากทุกคน แล้วก็จะแข่งตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ได้แข่งตรงนี้แหละลูกนี่นั่นน่ะเห็นไหมเขาจัด แล้วโอเค เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ยังหาครูไม่เจอเลยนะ
โอเคจะไปหา
ก็แบบต้องไปหาครูก่อน
ใกล้แล้ว นี่ <laughs> นี่น้ำโมเข้าแล้ว อ๋อนี่ ตัวจริงเหรอลูก นี่การขับเสภาระดับมัธยมตอนต้นนะครับนี่สถานที่ลงทะเบียน นี่บรรยากาศนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างใน โอ้ที่ 11โอ้ ก็สุดท้ายเลย
คิดว่าจะคนแรกนะเนี่ย
คิดว่าคน
หนึ่งมาคิดว่าคนแรกปะโถ
ที่ไหนได้คนสุดท้ายโอเค
คนสุดท้าย
เดี๋ยวไปลุ้นกันเชียร์เพื่อนก่อนได้ดูเชียร์เพื่อนก่อนโอเคไปเดี๋ยว <laughs>
เอาแล้วทุกคนกำลังจะขึ้นไป
ทุกคนใกล้แล้วทุกคนเอ้ยเป็นไงนะ <laughs> พร้อมไหม
รอมาก100%
โอเค งานแรก
ทำเต็มทู่เอ้ยเต็มที่
ขออนุญาตเดี๋ยวติดคนอื่นขออนุญาต นะครับ เดี๋ยวสู้ๆนะ
กำลังจะขึ้นแล้วแต่เราเป็นคนสุดท้ายแล้วร้องปิด
เราปิดไปเลยนะแล้วปิดงานไปเลยฝนตกอีก
<laughs>
นี่ดูสภาพน้ำ เละหมดเลย <laughs> โอเคเอาเลยครับสู้ๆนะครับขอให้ลูกทำให้เต็มที่นะครับ โอเค เก่งอยู่แล้ว เป็นไงบ้าง ไกลแล้ว สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำให้เต็มที่ นี่แหละคนสุดท้ายและลำดับต่อไปลำดับที่ 11น้องนโมนี้นะครับ
พยายามยืน
โอเคเรียบร้อยไปเลยลูก
ค่ะจบลงไปนะคะสำหรับเสภาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ
สู้นะไปพ่อไป ไงบ้างเจ๊
เทกุง
โอเค
เทกุง
โอเค เรียบร้อยแล้ว
กรรมการมาดีเก่งมากลูก
รางวัลชนะเลิศ
เลิศ
การประกวดขับเสภา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานมหกรรมวันสุนทรภู่กวีเอกของโลกประจำปีการศึกษา
โอ้ มีตำแหน่งเดียวแล้วทุกคน
2565 ได้แก
ได้แก่่
ทำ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 ท
บ้านฉาง บ้านฉาง
เด็กหญิงณัฐนิชาศรีโตโรงเรียน้บ้านฉางกาญจนานุกูลวิทยาค่ะ
เย เย
ได้ข่าวว่านักเรียนไดเรกมาหาคุณครูได้โดยตรงเลยนะคะว่าอยากประกวดกิจกรรม้นี้แล้วก็ได้รางวัลที่1จริงๆค่ะ
้ โอ
ชื่นชมนักเรียนมากๆนะคะ
โอ้ยินดีกับน้องนโมด้วยนะ
ได้รางวัล 2,500 นะคะลูกค่าน้ำมันกับ 2,000 นะคะเหลือ 500 เดินเที่ยวงานอนุสาวรีย์สุนทรภู่ค่ะ
ยินดีกับนโมด้วยนะครับ
โอเค
นี
อยู่ด้าน่นี้ก่อนลูกอยู่ด้านนี้ค่ะขอบคุณท่านผู้อำนวยการสันติมุกดาสนิทนะคะลำดับต่อไปนะลูกนะจะเป็นการ
ครับเย้ ได้รางวัลกลับบ้านแล้วครู
ตัดสินนะคะประกาศผลการตัดสินประกวดขับเสภาระดับชั้นม.ปลาย
คุณครูขอบคุณคุณครูด้วยนะครับขอบคุณคุณครูด้วยนะครับ ครับ นี่นโมรออยู่
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านรองฉัตรกมลใจช่วยนะคะท่านรองผู้อำนวยการ
คุณพ่อไปถ่ายน้องเลยไหมคะ
เย
ชำนาญสามัคคีค่ะ
้
ได้ให้เกียรติมอบรางวัลป้ายรางวัลนะคะให้กับนักเรียน
พ่อลุ้นมากเมื่อกี้มันมีรางวัล
มัน
ค่ะ
เดียว
ลุ้นจริงดีเลยเกิน
โอเคยินดีกับน้องโมด้วยนะครับยินดี
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ
แล้วรางวัลแล้วแหละ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย
ณ
2
เวลา
เวลานี้
นะครับขอให้นักเรียนที่ได้รับรางวัลนะครับเตรียมความพร้อม
17 นาฬิกา
ไฟสวยพอดีเลยอ่ะมันมืดๆพอดีเลยทุกคนเออ
มาบริเวณด้านข้างเวทีเลยนะครับ
ไฟสวยเริ่มพอดี
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่
เริ่มไป
เขาเรียกเราหรือยังวะเนี่ย
รับรางวัลแล้ว เนี่ยเริ่มรับรางวัลแล้ว
การแข่งขันแฟนพันธุ์แท้นะครับเรียนเชิญบริเวณข้างเวทีเลยนะครับ
เนี่ยถึงขั้นตอนการรับรางวัลแล้วนะครับ
ตากล้องของแต่ละโรงเรียนก็ขอให้พร้อมด้านหน้าเวที
จะเป็นการประกวดการขับเสภาครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายนะครับ ซึ่งในการประกาศผลรางวัลในการ ประกวดขับเสภาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นม.1 ถึงม.3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ เด็กชายณัฐวัฒน์อุไรวงศ์จากโรงเรียนระยองวิทยาคม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นางสาวภัคธิราสุนทรชัยจากโรงเรียนนิคมวิทยา รางวัลชนะเลิศ ได้แก่เด็กหญิง ณัฐนิชาศรีโทจากโรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา
ถ่ายภาพนะครับสำหรับกิจกรรมการประกวดขับเสภาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เน้นเสียงดีนะครับเน้นเสียงดีนะครับถือได้ว่ามีความสามารถเฉพาะตัวนะครับการขับเสภา
ต้องนำเรียนคุณครูรักก่อนนะครับว่าการที่แต่ละโรงเรียนเนี่ยจะฝึกฝนให้ลูกๆของเรานั้นทำการขับเสภาได้
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากอีกรูปแบบหนึ่งที่นักเรียนต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการใช้ภาษาและใช้น้ำ
ใช่เรียนเชิญด้านข้างก่อนครับ โอเคหมอต้นเชิญครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะเป็นการตอบปัญหาเกี่ยวกับประวัติและผลงานของสุนทรภู่นะครับ
หนูยืนสับวางสับวางสับวางเออขยับมาอีกผู้ชายอ่ะเออโอเค
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ร้อยแล้วนะครับรับรางวัล
ขอบคุณมากครับ ลุงครับไปที